สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ วันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกตามเคยครับ ผมมาเจอกับ ต้นไม้ขนาดใหญ่ ที่มี ภูพรสวยงามมากครับ ที่เห็นอยู่นี้คือต้นงิ้วครับ ต้นงิ้วป่า ที่มีโคนขนาดใหญ่มากครับ ต้นงิ้ว บางคนเรียกนุ่นป่า บางคนเรียกต้นง้าว ต้นเงี้ยว ถ้าต้นใหญ่ขนาดนี้ก็จะไม่มีหนามแล้วครับ หนามตามลำต้นนี่จะหลุดหมดครับ งิ้วนี่เป็นไม้ ไม้เนื้ออ่อน ในสมัยก่อนเขาจะนิยม เอาไปทำไม้แบบเทปูนครับ หรือว่าทำก้านไม้ขีด ทำไม้จิ้มฟัน โคนต้นใหญ่มากครับ ส่วนต้นโน้นคือมะกอกป่า ใหญ่สูงเหมือนกันครับ เวลาเขาออกลูกก็ ลูกกลมๆ สีเขียว เวลาแก่แล้วจะเป็นสีน้ำตาล ห้อยตรงแต่งอยู่บนยอดนะครับ ออกเยอะ ข้างในลูกก็จะมี มีฝ้าย หรือว่านุ่นนะครับ อยู่ข้างใน อันนี้เป็นงิ้ว ดอกขาวครับ ถ้าเขาออกดอกดอกจะสีขาวดอกใหญ่ ก็เก็บภาพ บันทึกเป็นวิดีโอนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องราวของต้นไม้ ป่าไม้ดอกไม้ เอามาฝากให้ได้ดูได้ชมกันครับ ต้นงิ้วใหญ่ งิ้วป่าดอกขาว แล้วต้นยังเล็กๆอยู่ยังรุ่นๆอยู่เขาจะมีหนาม อันนี้ต้นแก่แล้วหนามก็จะหลุดไปเอง ต้นนี้คือมะกอกป่า มะกอกป่านี่ก็เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งครับ ผลมีกลิ่นหอมนิยมเอาไป ทำส้มตำ ใส่น้ำพริก ยอดก็เอาไปทำอาหารกินได้ครับ กินเป็นผักได้ เอาไปทำเกี่ยวกับพวกยำได้ครับ ยอดมะกอกอ่อน โคนใหญ่มากครับต้นงิ้วต้นนี้ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ